สวัสดีครับวันนี้จะพามาเรียนรู้ดูผู้ที่ได้การสนับสนุนได้คู่ที่ดี ได้ชีวิตคู่ที่เข้ามาสนับสนุนคู่เก่งคู่ฉลาดนะครับ คู่เก่งฉลาดในที่นี้ดูดูที่เส้นคุ้มกันเนี่ยนะเส้นที่มันอยู่ ข้างๆเส้นชีวิตนี่นะครับ มันมักจะเป็นทรงลักษณะตามที่ขีดให้ดูเป็นเส้น V ขึ้นนะครับเส้น V ขึ้น V หงายขึ้นอย่างนี้ คนที่มีเส้นลักษณะแบบนี้แล้วถ้าเส้นคุ้มกันก็ยาวด้วยนะยาวขนานกันกับเส้นชีวิตแล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว V ขึ้นบนหัวเส้นแบบนี้นะครับ หมายถึงคุณจะได้คู่ที่มีความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาด เก่งในการทำงานเพราะการที่มันแตกขึ้นอย่างนี้เห็นมาได้หลายคนมักจะเป็นคนที่เก่งฉลาดทั้งนั้นนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเส้นสั้นหรือยาวแต่ว่าการที่มันยาวนี่คือการช่วยเหลือกัน การมอบ ความไว้เนื้อเชื่อใจให้ให้เจ้าของมือเนี่ย ให้เจ้าของมือนี้ดูแลเรื่องการเงินการเก็บออมเงินต่างๆภายในบ้านทุกอย่างนะครับเพราะเส้นคุมกันตัวนี้เมื่อมันยาวอีกที่บอกว่าคู่มาช่วยหาหาเงินหาทองให้ความไว้เนื้อเชื่อใจให้เจ้าของมือนี้เก็บเงินนี่แหละคือคู่ที่ดีนะครับการได้คู่ที่ดีและคู่ก็มักจะเป็นคนขยันด้วยและมักจะมีเส้นตัวนี้ด้วย ส่วนหนึ่งก็คือจะมาจากเส้นตัวนี้นะครับเส้นวาสนาที่ดีจากเนินจันทร์ด้วยเช่นกันนะครับ แต่เส้นคุ้มกันนี้ความหมายของตัวนี้ใครช่วยเหลือบ้าง หนึ่งก็คือคนนั่นแหละคนรักคู่รัก ลูกหลานบริวาร ถ้ามีลูกหลานบริวารก็อยู่ในอำนาจก็อยู่ในในลักษณะการเชื่อฟังนะครับไม่ออกนอกแถวไม่แตกนอกลู่นอกทาง เพราะช่วยเหลือคือการประคองช่วยเหลือผู้เป็นแม่ ช่วยเหลือคู่ครองนี่คือถ้าเป็นคนผู้ใหญ่เจ้านายด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคนก็คือคนใกล้ชิดสนิทกันด้วย หรือคนอื่นๆด้วยถ้าเป็นสิ่งที่รู้สึกได้แต่มองไม่เห็นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์วิญญาณบรรพบุรุษสิ่งที่ตัวเองเคารพนับถือบูชาหรือบุญเก่าบารมีเก่าด้วยเช่นกันนะครับ แต่การช่วยเหลือตัวนี้จะมากน้อยมันก็ต้องดูคู่กับเส้นวาสนาส่วนนี้ด้วยจากเนินจันทร์ถ้าเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ดีส่งยาวถึงเส้นหัวใจหรือทะลุผ่านขึ้นไปได้ ผ่านเส้นสมองไปได้เนี่ยก็จะได้คู่ที่เข้ามาช่วยเหลือมาส่งเสริมกันเมื่อมาบวกกับเส้นคุ้มกันในฝั่งนี้ ย่อมจะเป็นคำตอบเลยได้คู่ที่ดีแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเส้นอย่างตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นะวาสนาตัวนี้ออกมานี่มาหยุดใต้ละลำบากเลย นะเส้นอาจจะเกิดในมุมนี้หรือ จะเกิดอยู่ในลักษณะของ ตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับเส้นใดเส้นหนึ่งนะ หมายถึงว่ามีสองเส้นมีเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ช่วงแรกๆชีวิตจะต้องลำบากก่อนคู่คนแรกมักจะเป็นคู่ที่ไม่ส่งเสริมด้วยเช่นกัน เพราะเส้นที่ใกล้เส้นชีวิตมันมักจะทำงานก่อนนะครับมักจะทำงานก่อน พอตัวนี้ คนที่สองคู่คนที่สองเข้ามาเนี่ยจึงจะดีนะครับจึงจะดีแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งมันก็มักจะมีเส้นเส้นคู่เหมือนกันมันจะห้อยข้างเส้นชีวิตอย่างนี้ลงมา เนี่ยเป็นลักษณะห้อยอย่างนี้คู่คนแรก จึงไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนทางการหาเงิน เกาะกินขี้เกียจบ้างละแล้วแต่ นะอาจจะขี้เกียจอาจจะชอบเล่นชอบเที่ยวไปได้หมดนะครับเพราะคำว่าไม่ส่งเสริม มันตีวงได้กว้างมากนะครับ ใครที่มีเส้นลักษณะ อย่างสั้นๆเส้นที่หนึ่งแล้วมีวาสนาที่สั้นนี้อันนี้รับรองได้เลย คู่ไม่ส่งเสริมแน่นอน แต่ถ้ามาลักษณะแบบนี้อย่างเส้นนี้มันก็ส่งเสริมในช่วงระยะสั้นๆได้อยู่แต่ไม่ตลอดทั้งชีวิตแต่สิ่งที่กำลังนำเสนออยู่นี้หมายถึง การช่วยเหลือการส่งเสริมกันตลอดทั้งชีวิตก็คือเส้นสีส้มที่ยาวและก็เป็นวีบนหัวเส้น บอกถึงความเก่งความฉลาดของคู่ครองและมีวาสนาจากเนินจันทร์ที่ยาว คือการสนับสนุนคือการช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือถ้าพูดถึงหมายถึงเรื่องคู่แต่การช่วยเหลือของคนเนี่ย ในเส้นวาสนามันไม่ใช่แค่เรื่องคู่อย่างเดียวมันหมายถึงหุ้นส่วนคนอื่นๆด้วย นะครับคนอื่นๆด้วยเช่นกันแต่การช่วยเหลือเรื่องคู่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวบางคนอาจจะไปได้ที่เส้นหัวใจนะครับ อย่างตัวอย่างหนึ่งที่เห็นมา จะเป็นลักษณะได้บนเส้นหัวใจมันจะเป็นเส้นซ้อนๆข้างบน เส้นซ้อนข้างบนของเส้นหัวใจก็คือมันจะมาในด้านของคู่คนรักโดยตรงเลยเหมือนกันนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดส่งเสริมอีกเช่นกันมันจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆไม่ใหญ่หรอกนะ แต่เห็นชัดเจนแต่อยู่ประมาณนี้แหละใต้เนินเสาเนี่ย ช่วงแรกๆคนที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะเส้นวาสนาข้างล่างเนี่ยออกแนวลำบากก่อนทั้งนั้นจะไม่ค่อยมีเส้นออกจากเนินจันทร์นะครับฟังดีๆ จะไม่ค่อยมีเส้นออกจากเนินจันทร์มักจะออกขึ้นจากตรงนี้ก็ได้กลางเนินหรือเนินวิปริตเนี่ย นะเส้นวาสนาจะขึ้นจากส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือส่วนนี้ พอมีเส้นนี้ข้างบนเนี่ย หมายความว่าเขาจะได้คู่ที่ดีเมื่อ วัยหลังสี่สิบเป็นต้นไปเข้ามา รักมาชอบมาส่งเสริม มาสนับสนุนเนี่ยเรียกว่าลำบากก่อนค่อนค่อนชีวิตนั่นแหละ จึงจะไปได้ดีในบั้นปลายเพราะเส้นในฝั่งนี้มันมักจะอยู่มันมักจะอยู่ตรงกลางเนินเสาขึ้นไป นะเนี่ยกลางเนินเสาขึ้นไปหาจุดนี้ก็ได้นะครับก็คือส่วนนี้ก็คือดูจากตำแหน่งที่มันอยู่นั่นแหละ ถ้ามันอยู่ตามตำแหน่งตัวอย่างนี่ก็คือหลังสี่สิบขึ้นไปคือตัวนี้ มันจะได้คู่ที่ดีเข้ามาส่งเสริมอีกเช่นกันคือมันจะไปออกที่เส้นหัวใจนะครับส่งเสริมเรื่องอะไรเงินมรดกมีก็ยกให้ กิจการอะไรต่างๆมีก็ยกให้มอบให้เมียคนเดียว ก็คือแบบนี้เลยนะครับ นี่คือลักษณะของการได้คู่ส่งเสริมมีอยู่ สามจุดสาม เส้นนะครับ ที่นำเสนอในวันนี้ ครับถ้าดูจบแล้วถ้าคิดว่าวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ